จากภารกิจท้าตาย สู่ปฏิบัติการล่าตาย สู่นาทีระทึกยื้อความตาย จากความสำเร็จของซีรีส์ร้อนระอุแห่งยุคหน่วยผจญเพลิงเย้ยมัจจุราช Chicago Fire สู่เรตติ้งถล่มทลายของซีรีส์เดือดโคตรคนแกร่งหน่วยปราบท้ามัจจุราช Chicago PD จักรวาลของซีรีส์หน่วยระห่ำแห่งเมืองชิคาโกไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ จากภารกิจท้าตาย สู่ปฏิบัติการล่าตาย สู่นาทีระทึกยื้อความตาย ใน Chicago Med ทีมแพทย์ยื้อมัจจุราช One Chicago คือจักรวาลซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จระดับต้นๆของแวดวงซีรีส์ที่ขยายจักรวาลออกมาเป็นซีรีส์ถึง 4 เรื่องทั้ง Chicago Fire Chicago PD Chicago Med และยังมี Chicago Justice อีกหนึ่งเรื่อง ซึ่งจักรวาลซีรีส์ One Chicago ถือกำเนิดขึ้นโดยดิกวูฟตัวพ่อแห่งแวดวงโทรทัศน์ในอเมริกา ที่การันตีความสำเร็จจากซีรีส์ชุด Law and Order ซึ่งขึ้นแท่นเป็นซีรีส์เรตติ้งสูงสุดในอเมริกามาแล้ว Chicago Med เกาะติดทีมแพทย์ห้องฉุกเฉินของศูนย์การแพทย์กัฟนี่ชิคาโกเมดิคอลที่ต้องรับมือกับเคสอันตรายที่ทุกวินาทีคือความเป็นและความตาย นำทีมโดยดรวิลฮอลสตีดอดีตศัลยแพทย์ฝีมือฉกาจที่มีความสัมพันธ์เป็นพี่ชายของนักสืบเจฮอลสตีดแห่งซีรีส์ชิคาโก PD ซึ่งบทนี้ได้นิกเกลฟัสที่โด่งดังจากซีรีส์ Shameless มาสวมบทบาท เสริมทัพหน้าโดย 2 นักแสดงที่คุ้นคุ้นหน้าอย่างไบรอันทีจาก Fast and Furious Tokyo Drift และ Jurassic World ในบทหัวหน้าห้องฉุกเฉิน และโอลิเวอร์แพลตจาก 2012 ในบทหัวหน้าแผนกจิตเวช
Ready? 1, 2, 3.
และในซีซั่น 7 นี้เตรียมพบกับสมาชิกใหม่ของทีมชิคาโกเมดอย่างดรดีแลนสกอตกุมารแพทย์คนใหม่ ที่เดิมทีเขาคือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งในซีซั่นนี้เขาจะมาพร้อมกับชะตากรรมสุดช็อก ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องติดตามกันแบบยาวๆ และดรสตีวีแฮมเมอร์แพทย์คนใหม่ที่เคยมีอดีตกับดรวิลตัวเอกของเรื่อง ซึ่งโคจรกลับมาเจอกันที่นี่ โดยเธอต้องเผชิญวิบากกรรมชีวิตมากมาย รวมถึงแม่แท้ๆของเธอเองที่ป่วยทางจิตและใช้ชีวิตแบบคนไร้บ้าน โดยใน Chicago Med ซีซั่นใหม่ นอกจากเคสการรักษาคนไข้ที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม ซีรีส์ยังพาผู้ชมไปสำรวจปัญหาทางด้านสาธารณสุขในอีกหลายแง่มุม ตีแผ่สังคมยิ่งกว่าทุกซีซั่นทำให้ Chicago Med ไม่ใช่แค่ซีรีส์แพทย์ทั่วไป แต่ยังเต็มไปด้วยคุณค่าทางสังคมที่อัดแน่นทั้งซีซั่น
I didn't want her to do it.
เตรียมพบการกลับมาของทีมแพทย์ฉุกเฉินที่พร้อมต่อทุกลมหายใจ Chicago Med ทีมแพทย์ยื้อมัจจุราชปี 7 ทุกคืนวันจันทร์และอังคาร เริ่มวันจันทร์ที่ 19 มิถุนายนนี้ ทาง MONO29